ถ้าพ่อปวดท้องนะ นี่ห้องน้ำ นู่นทางออกไปนอกบ้าน แต่แอนกลัวพ่อจะหลงอีก ขวา ห้องน้ำ ซ้ายทางออกไปนอกบ้าน ไหนพูดตามแอนสิ
ขวา ห้องน้ำ ซ้าย นอกบ้าน
พ่อจำได้แล้วใช่ไหม งั้นแอนจะทำกับข้าว พ่อมานั่งรอแอนกันนะ งั้นแอนนั่งรอแอนตรงนี้ พ่อจะไปไหน
ห้องน้ำ
อืม ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะ เมื่อกี้แอนบอกว่ายังไง ขวา ห้องน้ำ ซ้าย ทางออกไปนอกบ้าน อืม ห้องน้ำอยู่นี่ค่ะ พ่อแม่กะเพราเสร็จแล้วนะ แม่ แล้วพ่อล่ะ
ไปหาไอ้อ้อยมั้ง
หายไปอีกแล้วแน่เลย พ่อ โหพ่อฉี่แตกอีกแล้ว หนูสอนพ่อแล้วไง พ่อยังฉี่แตกอีกอ่ะ ไปค่ะ กลับบ้าน หนูสอนพ่อแล้วทำไมพ่อไม่จำ ดูสิ
เหตุการณ์แบบวิดีโอเมื่อครู่เกิดได้บ่อย ผู้ดูแลมักบ่นกับหมอบ่อยๆ ว่าผู้ป่วยมักหลงออกจากบ้าน ก่อนอื่นหมออยากให้ผู้ดูแลทุกคนเข้าใจผู้ป่วยถึงสาเหตุ ที่ผู้ป่วยหลงออกจากบ้านก่อน การหลงทางมีได้สองแบบ คือหลงนอกบ้านระหว่างที่ไปธุระนอกบ้าน และการหลงทิศทางภายในบ้าน การหลงนอกบ้านมักพบในผู้ป่วยสมองเสื่อมระยะต้น แต่จากในวิดีโอผู้ป่วยหลงทิศทางภายในบ้าน ซึ่งถือเป็นระยะกลางแล้ว การที่ผู้ป่วยหลงทางภายในบ้าน เป็นเพราะเขาไม่รู้ว่าห้องต่างๆอยู่ที่ไหน จึงเดินหลงจนกระทั่งออกไปนอกบ้าน และการที่ผู้ดูแลใช้วิธีบอกให้ผู้ป่วยจำ สำหรับผู้ป่วยสมองเสื่อมแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราควรใช้อะไรที่มันง่าย เช่นรูปภาพหรือสัญลักษณ์ ซึ่งเข้าใจได้ง่ายกว่า หรือควรมีอะไรที่ช่วยผู้ดูแลใช้ในการระแวดระวังภัยให้กับผู้ป่วยหากท่านมีเหตุการณ์เหมือนในวิดีโอนี้หมอแนะนำว่าติดรูปภาพที่ประตูห้องน้ำหรือติดป้ายลูกศรพร้อมรูปห้องน้ำเพื่อนำทางผู้ป่วยไปยังห้องน้ำหากเป็นเวลากลางคืนควรมีไฟหรือเปิดไฟให้เห็นทางเดินไปห้องน้ำให้สว่างชัดเจน ประตูควรมีกริ่งติดไว้เพื่อช่วยผู้ดูแลในการระแวดระวังเราอาจติดสายรัดข้อมือที่มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์หรือห้อยสร้อย จี พี เอส กับผู้ป่วยเพื่อใช้ในการติดตามตัวการดูแลผู้ป่วยสมองเสื่อมไม่ใช่เรื่องง่ายหมอรู้ว่าทุกคนเหนื่อยล้าก็ขอเป็นกำลังใจผู้ดูแลทุกคนนะคะ